ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาปรารภเรื่องพระอนาคามี วันก่อน ได้ชวนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไว้ขาหนึ่งคือขาหน้า ได้แก่กามฉันทะ เราตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องกามฉันทะความพอใจระหว่างเพศ เป็นอันตรายมากสำหรับชีวิต ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ปิยโตชายเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก สิ่งที่เรารักทั้งที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรัก เมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพลัดพรากจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจ ที่เราเสียใจเราเสียใจเพราะความโง่ไม่ใช่เสียใจเพราะความฉลาด เพราะสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่ใช่ของทรงตัว มันเป็นของที่มีอันที่จะต้องสลายไป และเราก็ไปรักของสกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาด สรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมด เลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดี ร่างกายแข็งแรงมีกำลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าพอเลือดนั้นหลั่งไหลออกมาแล้วเราก็รังเกียจในเลือดเห็นว่าเป็นของโสโครกของไม่สะอาด ตอนนี้สำหรับน้ำหนองน้ำเหลืองอุจจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากธาตุที่เรามีความพอใจ คือจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีก แต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มไปด้วยความสกปรกเต็มด้วยความโสโครก แล้วเราก็มานั่งรักนั่งปรารถนามันเพื่อประโยชน์อะไร ความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมาก ก็เพราะว่าเราโง่กันมาก ถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่ คนอื่นจะโง่หรือจะฉลาดอาตมาไม่ทราบ ไม่สามารถจะรู้ใจใครได้ แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้มาว่าโง่มานาน แล้วก็มีความทะเยอทะยานมาก็มาก แม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมมันก็ยังมีความปรารถนาอยู่ ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาด นั่นก็โปรดอย่าถามย้อนมา <coughs> ว่าเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้ว ถ้าจะย้อนถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยัง ก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญ เพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการ ถ้าจะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดงดงามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอาตมา จะสวยก็เชิญสวย จะงามก็เชิญงาม จะแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปจะให้ไปสนใจนั้นเลิกเสียแล้ว ถ้าจะถามว่าทำไมจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิก ถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิก มันแก่เวลานี้มันคลาน คลานก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าจะหาตะบันสำหรับตะบันน้ำมากินได้ก็จะเอาตะบันน้ำมาตะบันน้ำกินไม่ได้ก็น้ำมันกินไม่ค่อยไหว และเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระอนาคามี เป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรงนั้นพอใช้ได้ เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามี สำหรับพระอนาคามีถ้าเห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตาม นึกถึงภาพขึ้นมาเมื่อไรอยากจะอาเจียนเมื่อนั้น มันเบื่อมันหน่ายมันสะอิดสะเอียน มันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง จะว่าแต่อยู่ภายในแม้แต่หลั่งไหลมาในภายนอกเราก็รักได้ เรารักใจนี่เราไม่ได้รักกายรักความดีของเขา นี่เป็นส่วนหนึ่งในด้านของพระอนาคามีมรรค ตอนนี้มามรรคที่สองความจริงมันมรรคเดียว แต่มันตัดเป็นสองตอนก็เลยเรียกมรรคที่สอง ตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่าง เราหาทางตัดด้วยอำนาจ ของพรหมวิหารสี่ก็ได้ หาทางตัดด้วยอำนาจของกสิณก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน นี่ว่าเพราะกำลังกาย เพราะกำลังจิตให้จิตมีแรง ซ้อมกำลังไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้าง ไอ้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งคโล ตอนนี้เราก็ถือกันตามสบาย วิธีตัดทำยังไง ถ้าจะตัดด้วยพรหมวิหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความพยาบาทความไม่พอใจ ที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่เขามีปฏิปทาไม่ตรงกับเรา ได้ไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเรา ตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านัตถิโลเกอนินทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ในการที่คนเราทุกคนจะประสบกับอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างเลว เราก็เลวเขาก็เลว เมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะแสดงออกมาก็ดีทางกาย วาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางวาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟัง นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกนี่เราไปนั่งโกรธเขาทำไม ถ้าเราฉลาดเราก็ไม่โกรธไอ้ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ และคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสรรเสริญหรือยังไง ทำไมใจจึงไม่คิด การที่เราดีหรือเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้เราดี หรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้เราชั่ว เราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทำเอง ไอ้คำว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้ก็คิดว่าตัวก็คือจิต จิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชั่ว เพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่ จิตฉลาด ถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็ต้องรู้สภาวะของคนและสัตว์ ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกัน มีกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อย บางคนชั่วดีน้อยชั่วมาก ในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่ง ที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทำชั่วเป็นของธรรมดา ถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามาดลจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทำดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขา ไอ้นี่ความจริงจิตของเรามันระยำ ไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทำตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ที่เขาทำเป็นนั้นเพราะอารมณ์ใจของเขาเป็นทาส แล้วเรื่องอะไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธทาสโกรธก็ควรจะโกรธนาย นายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิต นายคือตัณหาความทะยานอยากในทางที่ชั่ว นายคืออุปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา นายคืออกุศลได้แก่ความไม่ฉลาด แล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราจะฆ่าคนจะฆ่านายเขาหรือว่าคนจะฆ่านายเรา ไอ้ฆ่านายเขานี่คงฆ่าไม่สำเร็จ เพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเรา ถ้าฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาส และนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิด มันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขา เขาทำอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอว่าจงโกรธเขาจงเกลียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขา นี่มันต้องฆ่านายเรา วิธีฆ่านายเราเราก็ทำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านเสีย วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่อีก นายใหญ่เบ้อเร่อ นั่นก็คือพรหมวิหารสี่ เจ้านายเก่าเราไม่คบเราพบกันนายใหม่ นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดี ท่านมีความแช่มชื่นไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนหรือสัตว์ ไม่ได้รักเรื่องได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปราณี และอารมณ์ใจของท่านก็ดีเต็มไปด้วยความสงสาร มีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครท่านมีอารมณ์เป็นสุข และอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้าง ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีท่านก็ชื่นอกชื่นใจ ถ้าเห็นบุคคลใดเพลียงพล้ำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไป ต้องทำความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบ ทรงอารมณ์สงบมีความเฉย นายสี่นายท่านดีจริงๆท่านมีแต่อารมณ์สดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไป สี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้าหมองจิตมีแต่อารมณ์ขุ่นมัว มีแต่อารมณ์งุ่นง่านงุ่นง่านหาความสดชื่นไม่ได้ ไม่เป็นเรื่องขับไป เจ้านายอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันมีแต่ความเดือดร้อน มันมีแต่ความโหดร้าย เจ้านายดึง คืออุปาทานยึดนั่นนั่นเป็นของกูนี่ตัวนี่เป็นของกูนั่นเพื่อนของกูนี่พี่ของกูนั่นน้องของกูนั่นพ่อของกูแม่ของกู ทรัพย์สินของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้านี่ร้ายมากขับไปเสีย มันทำให้ใจงุนง่านอยู่เสมอ เจ้านายตัวท้ายอกุศลคนไม่ฉลาดความโง่ไอ้เจ้าโง่นี่ยึดถือตะบันเขาสั่งไงก็ทำตาม ไม่คบไล่ไปเสีย ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสี่นายนี่คบไม่ได้ คบมันไว้เพียงใดมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนหาเรื่อง เปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่ว เรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่ความสดชื่น ท่านมีแต่ความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่ความรัก คิดจะยื้อแย่งทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ อิจฉาริษยาใครก็มีมีแต่ความยินดีเมื่อบุคคลอื่นเขาได้ดี เมื่อคนใดเขาเพลียงพล้ำท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือ เมื่อคบนายใหม่สี่นายเข้ามาจนเต็มกำลังใจนายเข้ามาครองเต็มที่แล้ว ก็ชวนนาย พิจารณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วน เลี้ยงศีลซะจนอ้วน เลี้ยงสมาธิซะจนอ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วนด้วย เมื่อศีลบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิด เกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายนี้ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวย ทำให้อารมณ์ใจศีลอิ่มหนำสำราญอ้วนพีมีกำลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลัง แล้วก็ทำให้ปัญญาเฉลียวฉลาด ความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไง ชวนท่าน ก็ถามท่านที่ว่านาย ไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาโกรธกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะต้องไปโกรธเขาทำไมจะต้องไปฆ่าเขาทำไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย แล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเพราะอะไร ท่านก็จะตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทะยานอยาก ความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ ว่าความโง่ความต้องการความเกิดแต่ก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตาย มันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ นี่ก็ถามนายท่านต่อไปว่านาย ถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุกข์อย่างนี้เราจะไม่เกิดเพราะความโกรธความพยาบาท ไม่ต้องการการประหัตประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นายจะทำยังไง นี่นายท่านก็จะตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ย เจ้าก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอะสิ ดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้าง มันไม่มีอะไรทรงตัว มันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปในที่สุด ท่านก็จะบอกว่าโน่นเนี่ยไปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทอง ลูกชายพระในช่างทองมีอารมณ์เต็มไปด้วยโทสะจริต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ทรงแนะนำ ให้ใช้พิจารณาคือเพ่งกสิณได้แก่โลหิตกสิณ คือดอกบัวสีทองดอกบัวทองคำเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดง พอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง จนกระทั่งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองไปทีละน้อยละน้อย เหลืองเหลืองอ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพลึก แล้วก็แพรวพราวเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌาน ตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารพิจารณาว่าพระองค์นี้ทรงฌานโลกีได้แล้ว เมื่อทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หักห้ามความโกรธไม่ได้ตัดไม่ได้ แต่ว่าห้าม ช้าง ขาช้างขาที่สามไม่ให้เดินได้แต่ว่า ห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาให้ขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจึงจะขาดองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ อธิษฐานให้ดอกบัวนั้นเหี่ยวแห้งลงไป เธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่องใสว่าโอ๋หนอเอ้าดอกบัวแห้งเหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวย หลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำดอกบัวกลีบหล่นลงไปซะหมดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็พิจารณาดูก็เอ๊ะว่าดอกบัวนี่ที่แรกนี่มันเป็นทองคำมีสีแดงสดใส เมื่อสักครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี้ใบก็ลอยกลีบก็หล่นเกสรก็หล่นฝักก็หาย ก้านก็หัก นี่สภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวเป็นท่ามกลาง มีการคลายตัวเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไร การยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาด ในเมื่อใจมันโง่แบบนี้ ใจเราจึงมีทุกข์ ขันธ์ห้ามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปท่ามกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุด เหมือนกับดอกบัวที่เราเห็นแจ่มใสอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไป แต่ว่าพระช่างทองนี่ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอรหันต์เลย ผลที่สุดท่านก็เข้าถึงความเป็นอรหัตผล แต่ของเรายังไม่เอาอย่างนั้นก่อน เรามาแวะกันขั้นพระอนาคามีก่อน เมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็ดี และทรงอยู่ในโลหิตกสิณก็ดี ก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัว ร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการที่คิดว่าทุสร้ายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมด จิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความโกรธคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไป เราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงแล้วแล้วก็ต้องทำจิตของเราให้เที่ยง คือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพรหมวิหารสี่ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจทั้งนั้นหลายก็จะเต็มไปด้วยความชื่นบาน มีแต่ความหรรษา เมื่อจิตเป็นเอกคตารมณ์แบบนี้แล้วก็เห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา โลกีวิสัยเป็นปัจจัยของความทุกข์ โลกุตระวิสัยเป็นปัจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก็สามารถจะตัดกามฉันทะคือความรักในเพศเสียได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มี ในอีกรายการหนึ่งโทสะความพยาบาทหรือความกระทบกระทั่งจิต ที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏแก่เรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดี ที่เราปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอำนาจคบนายใหม่คือพรหมวิหารสี่ แล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่ช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธชาวบ้านเพื่อประโยชน์อะไร จะทำลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุข เพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์ใจของท่านก็จะพ้นจากความทุกข์ด้วยอำนาจของความรักและความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน โดยเวลาที่สำหรับจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงทรงอารมณ์พิจารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านปรารถนาสวัสดี